ทุกคน White House Hotel Resort ทุกคนดูสิ ปลาดูปลาคาร์ฟทีเดียวมันขึ้นมาอีกทุกคนเป็นบึงที่สวยมาก นี่ฮะมานั่งกินกาแฟกันทุกคนนะฮะทางไปวัด ทับกระดานวัดพุ่มพวงฮะทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวมาเต็มวัดเลยนะฮะ10 วัน 10 คืน แล้วก็จะมีนักร้องต่างๆ หน้าใหม่หน้าเก่าคนดังมาร้องกันทุกคืนเลย แต่ว่าคืนวันที่ 13 จะเยอะสุด เพราะว่าเปาวลีก็จะมายิ่งยงก็มานะปีนี้แล้วก็นักร้องดังเยอะฮะ นะฮะเจ๊ยุ้ยก็มาฮะเจ๊ยุ้ยที่มีข่าวว่าโอ้อะไรเกี่ยวกับเงินยักยอกอะไรของเขาเขาก็ออกมาปฏิเสธอย่ามึงอย่าไปเที่ยวพูดนะ อย่าไปเที่ยวพูดว่าเขาไปกดดันแฟนคลับให้ มันข่าวเน่าข่าวไม่ดี ว่ามันไม่จริงดังนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยมึงต้องพยายามเสนอข่าวที่มันสร้างสรรค์อย่าไปใส่ร้ายเขานะฮะจริงไม่จริงเราก็หมิ่นประมาทเขาได้ไงเรื่องแบบนี้อย่าไปพูดนะฮะเตือนไว้ก่อนนี่คือ ค่ะยุ้ยก็ทำความดีเข้ามางานพุ่มพวงทุกปี งานทับกระดานงานพี่พึ่งเนี่ยเกิดจากยุ้ยนะยุ้ยเป็นคนคิดนะยุ้ยก็เป็นคนดีเขาไม่มาทำแบบนั้นหรอกไปบังคับ หรือไปอะไรให้แฟนคลับมาซื้อของเขาได้ยังไงเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น เธอ เนี่ยฟังข่าวแล้วรู้สึกบางทีเดี๋ยวนี้มีข่าว fake news เยอะไงทุกคน แต่คนก็เสียไปแล้วเนี่ยฝูงปลาทุกคนดูสิ ปลาทับทิมหรือปลาอะไรดูมันว่ายกันนะเดี๋ยวซูมนะทุกคน นี่คืออยู่ที่ White House ค่ะ เห็นไหม มันว่ายมาทางนี้แล้วทุกคน เห็นไหม เนี่ย ปลาเยอะเลยทุกคน นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เนี่ย สีเหลืองๆแดงๆเนี่ย White House จะอยู่ที่หนองวันเปรียงทุกคน อยู่ที่ทุ่งคอกนี่แหละฮะ ถ้าเกิดเราออกจากโรงแรมเลี้ยวขวาไปก็จะเข้าเมืองสองพี่น้องค่ะทุกคนแล้วเลี้ยวซ้ายไปก็จะเจอไปเรื่อยๆ7 กิโลจะถึงวัดทับกระดานทุกคนดูโรงแรมสวยมากทุกคน ข้างหลังก็จะเป็นแบบทำเป็นกล้วยสวนมะม่วงมะพร้าวแล้วก็เป็นคูเป็นเหมือนกับเป็นรางน้ำเป็นคูน้ำค่ะแล้วก็กล้วย เดี๋ยวไปดูดอกลั่นทมตรงนี้ไหม ว่า พันธุ์อะไร เพราะบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าลั่นทมมีหลายสายพันธุ์นะฮะ ลั่นทมมีหลายสายพันธุ์ทุกคน นี่ฮะ เนี่ยบึง ปลาเยอะมากเลยทุกคน ชอบอะทุกคนต้องมานะ นี่มีกระพงกะเพราด้วยนะทุกคนนะ ใครอยากจะผัดใบกะเพราก็นี่ตำลึงก็มีค่ะต้นตำลึง นกตะแวดมันจะร้องเยอะมากเก๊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 กตอนอยู่เมืองนอกจะเจอนกนี้บ่อยจะไม่นึกว่าพอกลับมาเมืองไทยจะมีนกนี้ทุกวันไปไหนก็จะเจอทุกจังหวัดเลยเดี๋ยวนี้ นี่ค่ะลั่นทมทุกคน นี่ค่ะลั่นทมหอมไหมลูกขอดมหน่อยนะฮะ หอมอ่อนๆหอมอ่อนๆทุกคน นี่ค่ะ เมื่อกี้เราเห็นรังนก ต้นไม้ไหนอ๋อนี่ไง รังนก เนี่ยยังมี เนี่ยค่ะ รังนก นี่ก็รังนก นกเนี้ย ที่เมืองนอกนะ ตอนไปเรียนที่นู่นเนี่ยก็จะเจอนกอย่างเงี้ยเยอะมาก แล้วตอนทุกวันนี้ก็ไม่นึกว่าจะมาเจอที่เมืองไทยเมื่อก่อนไม่มีนะฮะ ไปที่ไหนจะไม่เจอนกนี้ นี่ฮะสวยงามมาก ฮันสุพรรณบุรีใครไปในเมืองนะอันนี้เราอยู่อำเภอสองพี่น้องอยู่นะทุกคนบริเวณวัดทับกระดานทุ่งคอกอ่ะทุ่งคอกถ้าตลาดทุ่งคอกก็จะไปจากสี่แยก หนองวันเปรียง ไปประมาณ3 กิโลก็จะเป็นตลาดทุ่งคอกทุกคนแล้วเข้าเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆอ่ะนะฮะก็จะเป็นอำเภอเมืองสุพรรณอีก 30-40 กิโลประมาณเนี้ยฮะประมาณ30 กิโลประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถ้าไปวัดทับกระดานทางนี้เลยฮะนี่ฮะ ออกถนนเห็นถนนไหมฮะนี่ไปนี้เลยทุกคน ก็จะเจออีกอันหนึ่งที่แนะนำนะไปสวนอินทผลัมนะฮะ M อะไร MNUP เติมจริงๆเขาชื่อมนัสกับยุพาไงยุพินนะฮะชื่อสวนอินทผลัมซึ่งจะออกลูกเป็นครั้งแรกกำลังเป็นพวงสวยพันธุ์สีแดงพันธุ์สีเหลืองทุกคน แล้วก็ระหว่างทางไปจากนี้3 กิโลกว่าก็จะเป็นร้านที่อยากจะแนะนำก็คือขาหมู ก๋วยจั๊บอร่อยมากอร่อยมากก๋วยจั๊บอร่อยมากขาหมูอร่อยมากข้าวมันไก่อร่อยมากแล้วก็อันนี้ก็อร่อยนะฮะข้าวหมูแดงทุกคนเนี่ยมันจะมีโต๊ะนั่ง นะฮะจากนั้นมาทุ่งคอกมาวัดทับกระดานของกินเยอะนะระหว่างทาง7 กิโลที่จะไปวัดทับกระดานเนี่ยมีรถขับส่วนตัวไปแต่นี้เดินมาแล้วฮะคุ้มแล้วเกิดมาคุ้มมากอันนี้โซลาร์เซลล์ทุกคน นะฮะนี่ White house บริการดีมากมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะห้องกว้างห้องกว้างสะอาดครบครันนะฮะ สวยมากทุกคนนะฮะดอกยุงทองเห็นไหมฮะ flame จากนั้นมาสุพรรณถ้าไปในเมืองก็ไปวัด วัดอะไรนะวัดแค หอนาฬิกาหอคอยบรรหารเห็นไหมดูปลาสิทุกคน เราต้องแอบแอบพูดพอเราเดินเข้าไปมันจะมุดหัวหายหนีไปทันทีฮะไอ้พวกเนี้ย เนี่ยเห็นไหมฮะ พอจะเห็นไหมทุกคน น่ะเห็นไหม เห็นไหมฮะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปมันจะได้เห็นว่าเป็นปลา เนี่ย เฮ้ยมันยังไม่มุดเว้ยมุดแล้วทุกคนมุดแล้ว บึงสวยมาก แต่ถ้าไปในเมืองแนะนำโรงแรมดีๆก็มีเยอะฮะแต่ต้องแนะนำ3โรงแรมนี้ถ้าแบบระดับเก่าแก่ตำนานเซลล์ชอบไปอยู่ก็คือกิ่งโพไซ ถ้าเกิดเป็นระดับหรูหราวาสิทธีซิตี้มีอาหารเช้าครบครัน นะฮะสวยมากโรงแรมแล้วก็ติดกัน ก็เป็น Loft Residence ซึ่งจะมีอุปกรณ์ครบครันมีม้าโยกมีจากุชชี่เซ็กซี่แล้วก็สระว่ายน้ำสวยมากเขาบอกไปที่นี่จะต้องตกหลุมรักกันทุกคนเลยถ้าเกิดลงสระหรือว่าเข้าไปพักนี่จะต้องโรแมนติกมากๆชอบตรงที่อุปกรณ์นี่แหละครบครันมากเครื่องเล่นข้างในอะไรประมาณอย่างเงี้ย ใช้ไม่เป็นก็ถามพนักงานได้ประมาณอย่างเงี้ยก็นอนเตียงนุ่มใหญ่คือก็ทำแบบเป็น loft อะคือหรูหราไฮโซแต่มีอุปกรณ์เสริมเข้าใจไหมฮะ <laughs> นี่ทุกคน นี่ทุกคนเลิศมาก นี่คือแต่ถ้ามาที่อำเภอสองพี่น้องทับกระดาน เดี๋ยวก็จะมีโรงแรมโรงเรียนจุฬาภรณ์เปิดใหม่อยู่ตรงนี้ฮะ ที่เป็นโรงเรียนของรัฐฟรีเรียนกินนอนกันเลยฮะก็จะมีผู้ปกครองมานักท่องเที่ยวก็จะมามากขึ้นแล้วทีนี้ว่าเส้นทางสายนี้นอกจากจะไปวัดทับกระดานสวนอินทผลัมก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอาเมแล้วยังจะมีโรงเรียนจุฬาภรณ์ตรงนี้เลยฮะหนองวันเปรียงเส้นนี้ฮะ ทุ่งคอกไป7 กิโลทุกคนนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยววันนี้เราจะเช็คเอาท์ประมาณก่อนเที่ยงนะจ๊ะไม่อยากไปเลยอะเราชอบที่นี่จังเลยทุกคนจ้ะอยากให้ทุกคนมาสัมผัสนะฮะ นี่คือ White House